น้อยเนาะเป็นนี่ได้คือได้หามาขายคนเดียวลูกเต้าบ่ได้มีบ่
มี
อืม
ลูกก็ยังน้อยอยู่
ลูกยังน้อยอยู่
โดย
โอ้จักปีจักเดือนเนี่ยลูกเจ้าอ้าย
แค่หักหักกับปีปลายเดือนปลายนี่แหละ
เอาสบายดี ป้ามีหยังอันนี้
ทำไมทำไม
ป้าโตพี่น้องเอ้ยส่วนหลายเห็นแต่ทั้ง
<laughs>
อ่าแม่ยิงหรือว่าทั้งน้องๆหล่าๆมาขายเนาะ
เอออันนี้ไปใช้ค่าก็ได้
ป้าโตเนาะสิไปขายไสนี่ฮะโทษเด้อ
นี่ให้เรานี่แหละ
โดยโดยโดยอ่ะ อันหาเลาะขายได้บ่อ้ายนี่ฮะ
ให้เรากันในทางนี่เด้อ
ป้าได้ขายแล้วเท่าไหร่แล้วมื้อนี้ฮะ
ยังไม่ได้ขายนะ
ยังบ่ทันได้ขายเลย
ยัง
โดยโดยอ่ะสบายดีอีกเทื่อนึงได้เด้อ
โดย
โดยโดยป้าโตอ่ะเดี๋ยวเฮาสิซื้อซอยอยู่ดอกเนาะเพิ่น
อืม
โอ้โตพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนั่งอยู่ห่มนี่ก็ได้นี่ อืม ตึกพระรามแท้อันนี้เนาะ ป้าพอดีมาพบมาเจอพี่น้องเอ้ยข้างทาง
อืม
อ่าพอดีว่าสิ พากันขึ้นไปเมืองพีนสุมเฮากะ
โดย
อ่ากะมาพบมาเจออ่าทางอ้ายเพิ่นเนาะเพิ่นว่า
อืม
หามนี่แหละพี่น้องเอ้ยหน่อหมอกหน่อไม้ มาขาย อ่าอันนี้บ้านหยังเนาะอ้ายเนี่ยโทษเด้อ
ใช่
บ้านนี่ฮะ
ต้องแบ่งกูแก้วนี่ต้องแบ่ง
บ้านทองเอ่อ
ต้องแบ่ง
บ้านตังแวง โอ้ขึ้นเมืองหยังเนาะนี่
เมืองเห็นเหรอ
เมืองหนองโอ้หนองเห็นบ่นี่ฮะ
โดย
โอ้โตพี่น้องเอ้ยเนาะ โน่ๆอันนี้เนี่ยหน่อไม้เจ้าหาเองได้บ่อ้ายนี่ฮะ
หาเองนะ
โอ้หาเองหามื้อเช้านี่บ่
หากะห้านี่มีเขานี่
ฮะ
หากะมาตะป้านี่
หากันมาแต่ป่า
โน่
อ๋อโตเนาะเก่งนี่เด้อนี่
หมดไป
อืมเอ้าหมดกัดบ่น่ะ โน่ๆอ่ะยับมาพี่ก็ได้อ้าย ยับมาหม้องนี้ก็ได้อ่าเฮาถามจักหน่อยนี่เด้อเนาะเดี๋ยวเฮาสิซื้อซอยดอก
อืม
เออดูๆอันว่า หาหน่อไม้นี่ ได้เงินนี่ไปซื้อยังไงนี่
ที่เขา
ซื้อข้าว อ้าวเนาะ เอออ้ายบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
บ่ได้เฮ็ด มือนาเฮ็ด
อ๋อบ่มีนาเฮ็ด
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะไร่นาตะกร้าบ่มีก็เลยอ่าจำเป็นนี่แหละหาผู้
อาจจะเป็นอันนี้ผมมาหาขายหาหน่อไม้ขาย
อ๋อหาหน่อไม้ขาย
พอซื้อเขาซื้อโลซื้อเขาโลกิน
โดยอืม อืม หากขายได้จักเทื่อแล้วนี่หากก็ดูว่าหากก็มาขายมื้อนี้
หาก็มาขายนี่
อ่าเป็นอ่าถามอีกจักหน่อยเนาะเป็นจั่งใดคือได้หามาขายคนเดียวลูกเต้าบ่ได้มีบ่
มี
อืม
ลูกก็ยังน้อยอยู่
ลูกยังน้อยอยู่
โดย
โอ้จักปีจักเดือนเนี่ยลูกเจ้าอ้าย
แค่หักหักกับปีปลายเดือนปลายนี่แหละ
ปีปลาย
อืม
โอ้เป็นผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้ชาย
อ่าเป็นลูกชายเนาะ
โดย
โอ้โดยโดยโดยอันทางเมียก็ยังอยู่อยู่นะเนาะ
ยังยัง
โอ้อันเมียเอาลูกเดี๋ยวนี้เนาะ
เอาลูกเอาลูกอยู่เฮือน
โอ้โดยโดย
เอาจนขาย
โอ้ โอ้เด้อเนาะ อืมอันอยู่นำกันทั้งหมดในครอบครัวนี่มีจักคนอ้าย
สาม
สามคน
เออ
โดยโดยโดย อ่าเนาะนั่งถามเพิ่นตั้งนานเพิ่นเนาะอันไหนชื่อหยังเนาะเจ้าอ้าย
ชื่อจอย
อ๋ออ้ายจอย โอ้อายุจักปีแล้วอ้ายเจ้า
ยังบ่จักได้บ่จักอายุได้
จำบ่ได้บ่
จำบ่ได้
<laughs>
จำอายุตัวเองบ่ได้
เอ อเนาะแต่ว่ามีครอบมีครัวที่อยู่นำกันได้ได้จักปีแล้วอ้าย
มี สามปีสี่ปีแล้ว
อ๋อสามสี่ปีนี้
อืม
โอ้ดูดูอันทั้ง อ่าทั้งเมียนี่ก็ อายุได้สะอ้ายฮู้อยู่บ่
อายุรุ่นรุ่นน้องน้องอีก
อ๋อ
ยังรุ่นน้องอีกยักเมีย
รุ่นน้องบ่
เออ
อ๋อแสดงว่าเจ้าเอาเมียน้อยได้นี่เนาะ
เนี่ย
<laughs> เออเอาเมียน้อยบัด มาเพราะว่าเขาก็จำเป็นเนาะต้องมาหาหน่อไม้ขายเลี้ยงครอบครัวอีก
เออ
อืม แม่นแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าหามาแต่พุ่นได้กินนี่เนาะ
มาด้านลงยางเลย
มาแต่ลงหมกยาง
บ้านเฮาได้
อ๋อจะมาแต่บ้านลงหมกยางคุณโบนี่ฮะ
โดย โดย
ป้าพุ่นโบ
พุ่นเลยทางเขา
อ๋อบัดนี้อันสิหาบเลาะขายไป
หาเราเราคายหมดเลยชีวิตย่างมือ นี่นะ
เลาะขายตามหมู่บ้านโบนี่ฮะ
โดย โดยในทางนี้นะมีผู้ชายถือขาย
โอ้พี่น้องเอ้ยเนาะแดดก็แดดเนาะ
เออ
ผู้สิได้ขายนี่ก็บ่แห้งอีกเนาะ
พวกแหงอีก อืม
อ้าวเนาะ อืมๆ ก็ถือว่าย่างมาแต่บ้านดงหมกยางยังบ่ทันได้ขายจักถุงเลย
ยัง
โอ้เด้อพี่น้องเอ้ย อืม ได้จักมีจักถุงอ้ายมื้อนี้ฮะ
ยังไปรับเลยดำ
อืม หาหน่อไม้ขายซื้อข้าวโลเนาะ
ชื่อเขาโล
โอ้โลเท่าไรอ้ายอยู่พี่ข้าวเจ้า
โลละหกพัน
โลละหกพันบ่ข้าวเหนียวนี่บ่
โดย
โอ้แสดงว่าถูกอยู่ซั่นเนาะ
อืม
แต่นี่ถูกอยู่
ถือ
โอ้ ธรรมดาซะเนาะโลละหกพันกีบพี่น้อย
เออ
อ่าเขตอยู่แถวทางบ้านบ่เชียงน่ะโลละสิบพัน
อืม
ข้าวเหนียว ถือว่าทางนี้ถูกแน่
ถือ พอชื่อพอได้ห้าแบบนี้นะพอได้ชื่อเขาเลี้ยงลูก
โอ
ทำเขาลูกเขาเขาใหญ่
้
ลูกเขาใหญ่เลยให้เขาไปใช่ไปเลย
บ่ ลูกก็แค่ปีกว่าๆเองเนาะยังบ่ทันได้
เออ ยัง
สองปีครับ
อืม
โอ้แต่สามสี่ห้าปีนี่ก็ยัง
ยังยังไปแห้ง
ยังแบบว่ายังใช้เพิ่นบ่ได้อยู่เนาะ
เออ
อันนี้ยังแค่เริ่มต้นน้อยเนาะ
ยัง
ว้า
หากหากเริ่ม
โดยโดยโดย อ่าเนาะแต่ว่าหม่องที่ส้นที่เช่าเฮือนเจ้าน่ะมีอยู่แล้วเนาะ
มี
อ่าแต่ว่าบ่มีที่ให้หน้าตะกร้า
บ่มี
ทั้งเงิน ทั้งเมียเจ้าก็บ่ได้มีบ่ บ่มีน้อย
บ่มี
แต่ละมื้อก็ขายแบบนี้บ่อ้าย
แบบนี้แหละแต่ละมื้อไปคู่มือ
ไปคุมื้อบ่นี่ฮะ
เออ
อ่าเนาะอาถามอัน ด้วยความขยันในครอบครัวเนาะอ้ายนี่ไปผู้เดียวบ่ ไปหาหน่อไม้นี่
เออไปเพลียวแล้วไปหาไม้เพลียวแล้ว
โอ
เมียอยู่เฮือนมีไปทาลูกน้อย
้ เมียเอาลูกน้อย
เมียเมียไปไม่ได้ก็มันให้เมียไป
อืม
ยัน เอาให้เอาให้เอาได้มันน้อยอยู่
<laughs> แม่นเนาะอัน ลูกเจ้าก็ยังยังกินนมแม่อยู่เนาะโอ้เพราะว่ายังบ่ได้ปะ
เออ ยัง
ยังบ่ได้ปะนมมันก็เลยไปหา
อืม
อยู่หากินก็ยาก
เลยไปหาเองบัด
เอออ้ายก็เลยจำเป็นต้องไปคนเดียว
ไป โดย
อ่า โธ่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
เข้าลงเข้าป่าพุ่นแหละเนาะ
เออ
ไปแต่จักโมงอ้ายแต่เช้าพุ่นบ่
แต่เช้า
อืมแต่เช้า
แต่เช้าแต่ไก่ไข่ไก่คัน กกผู้ใดไป
แต่ใกล้คันกก
เออ
ป๊า
หากออกมานี่
<laughs> เนาะอ่า หามาแล้วก็ต้องมาซ่อมบ่บัดนี้ฮะ
มาชอบในทงยาง
โอ
แค่ทงยางเลยก็หาบ
้ โดย โดยโดยใกล้ถนนหนทางแน่พี่น้องเนาะเสียงรถสิดังแน่ เออโดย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  มีมีแต่หน่อไม้เนาะจะหามามื้อนี้เนาะอ้ายเนาะ
อืมมีแต่ละไม้
อื
มีอย่างอื่น
ม อืมมันสิเว้าก็บ่แม่นแต่หา
มันจะหา
อืมเงินซื้อข้าว
หาคู่มือชื่อเขาคู่มือ
โดย โดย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  อ่าซะเนาะพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่าทางพี่น้องเพิ่นเดียวเบิ่งเนาะเพิ่นก็เออเพิ่นเฮ็ดหยังเด้เพิ่นสิว่าได้หาเนาะ
อืม เออ
อ่าโดยโดยโดย มาผู้เดียวเนาะหมู่คู่ก็บ่ได้มานำมื้อนี้
บ่ได้มามาเดียว ไปคือเดียวคู่มือเด้
โดย อืมๆๆๆเนาะอ่ะมานี่เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยอ่าหน่อไม้เพิ่นมีจักถุงเนาะเจ้าขายถุงเท่าใดอ้าย
ต้องชิบ
ถุงสิบพัน
เลย
โอ้ โดยโดย แต่ละมื้อนี่ขายได้เท่าไหร่อ้าย
สี่ห้าสิบ
สี่ห้าสิบ
พอได้ชื่อเขา
อืม มื้อละสี่ห้าสิบนี่ก็โอ้เนาะถือว่าข้าวนี่ก็ได้มื้อละ ห้าหกโลเนาะอ้ายเนาะ
ห้าหกโลนั่น
อืม อันที่ว่าก็
ไปคู่มือ
ไปคุมื้อบ่ได้หยุดเลยย้อนเจ้าก็เนาะ
บ่ได้หยุด คู่มือเออชื่อ
อ๋อโธ่
แบบนี้ไปหาทำไมขาย
พี่น้องเอ้ยนี่ นี่เนาะอันนี้ก็เป็นอีกครอบครัวที่ สู่ในครอบครัวพี่น้องเนาะเลือกบ่ได้
อืม
เพราะว่าทางบ่เชียงก็ส่วนหลายก็อ่าเห็นน้องๆหลาๆขายหน่อหมอกหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าน้องๆหลาๆส่วนหลายก็หาหน่อไม้ อ่าขายไร่ก็เก็บเงิน พอได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนน่ะซื้ออุปกรณ์การเรียน อ่าที่บ่เชียงได้พบได้เจอพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามามื้อนี้ก็เห็นทางอ้ายเนาะก็เป็นอีกครอบครัว อ่าหนึ่งก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยก็อ้ายเพิ่นนี่แหละเนาะรับผิดชอบในครอบครัวว่าไร่หนึ่งมาก็ลูกน้อยอ้ายเนาะ
อืม
จำเป็นต้องมาหาค้าขายหน่อหมกหน่อไม้เนี่ยพี่น้องยามนี่
พอที่เขาเลี้ยงลูก ถึงเขาใหญ่
โดย อืมเนาะ โดยโดยโดย ลำบากบ่อ้าย
ฮะ
อันใน ที่ว่าใช้ชีวิตประจำวันเจ้าคิดว่าเลี้ยงลูก
นำ มาแบบนี้แล้วนี่หาคู่มือนี่
โอ้ โดยโดยโดย
ไปไม่ได้หยุดเลยไปคู่มือไปหาขาย
ครับ อืมคันเจ้าขายปุ๊บมื้อนี้บ่แลงเมื่อยเจ้าสิไปอีกอยู่บ่อ้ายนี่
ไม่ได้ไปแล้วไปเทื่อเดียวเลย
อ๋อไปเทื่อเดียวเนาะ
มื้อนี้ไปอีก
มื้ออื่นพุ่นแล้วจังไปต่ออีกบัดนี้เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ยอืมๆก็ มาซะเนาะอ่าเดี๋ยวบ่เชียงสิ อ่าเบิ่งหน่อไม้นำอ้ายเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อืมสิช่วยอ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะ โดยอ้ายมีจักถุงเนาะอ่าชี้แจงมาอยู่ อืมที่เพิ่นก็ หามาแต่พุ่นเนี่ยจาก จากแต่บ้านเจ้ามานี่จักกิโลนะเจ้าย่างมา
โลไป
อืมแต่โลไปยังบ่ทันได้ขายอยู่เนาะ
ยัง
โอ้โดยโดย
สี่เบื้องนี่
สี่เนาะ
เออ เบื้องนี่คือชี แปด
แปด
แปดธง
แปดถุงเนาะ
โดย
โอ้โดยโดยโดย อืม ฮะเอาออกบ่เลยอ้ายเดี๋ยวเฮาสิซอยเจ้าเบิดเลยเนาะ
อืม
บ่ต้องไปต่ออีก อ่าสิกลับมือหาลูกหาเต้าอยู่ในเฮือนชานเลยเนาะสิได้พักผ่อน
โดย อืม
อืม โอ้เพิ่นอันอ่าคือเฮ็ดคักแท้อ้ายนี่ฮะ
เออหาคักเลย
เพิ่นอ้ายเพิ่นเตรียมมาให้เบิดเลยเด้พี่น้องเอ้ยคืออ่า อ่ามีมียานางกับมีผักขะแยงพี่น้องเอ้ย น่ะครบเบิดเลย โอ้หน่อไม้ก็ถือว่าเป็นแหนงแบบนี้เนาะอ้ายเนาะ
อืม
อ๋อดูดูดู อืมเนาะพี่น้องเอ้ยคักสิดอนี่ อ่ะถือว่าทั้งเบิดนี่แปดถุงเนาะอ้ายเนาะ
เลย
อ๋อดู อืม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  อ่ะนี่แหละเฮาสิได้ พอดีผ่านมาก็ได้พบได้เจอเฮาสิเหมาซอยไปเลยเนาะ อืม ในเงินน่ะสิไปซื้อข้าวด้วยบ่อ้ายบัดนี้น่ะ
ชื่อเลยแหละชื่อโรงคีนะได้โรงคี
ซื้อของสี
ที่เขาบ้านนะ
ของสีเข้าบ้านบ่
ยังถึงเขาเช่าด้วยนี่
ยังบ่ทันกินข้าวเช้าอยู่
ยัง
อ้าวเนาะ โดยโดยโดย
แพงแล้วได้กินนั่งเชียได้มาอีก เมื่อนี้ก็มาอีก
<laughs>
มาแล้วก็นึงอีก
เลย กินบ่ขนมเฮาสิเอาให้
กิน
กินอยู่เนาะ
เลย
โดยเพราะว่าเพื่อย่างเมื่อพุ่นอีกเนาะ
เออเพื่อยัง
ไกลเติบเด้นี่เนาะเพราะว่าแถวนี้ร้านค้าร้านขายก็บ่บ่มีเนาะ
เออไกลเติบเลย บ่มีมีอยู่อยู่บ้าน
โดย โดยโดยอ่ะแป๊บนึงง่ายเด้อ
อืม
ฮะบ่มีซ้ำมาไอ้ขนม
อืม
เอาเฮาสิเอานมให้เจ้าก็ได้เนาะ
ได้
อ่านมเป็นนมเปรี้ยวได้เด้อ
มาก็ได้
โดยโดยโดยโอ้ยเนาะป้าหมุดดินดินกระลายเนาะ <laughs> อ่าเดี๋ยวบ่แซงสิเอาเงินให้ทางอ้ายเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย อืมเนาะ อ่าโอเคพี่น้อย อ่าเป็นจังไดเนาะอ้ายดีใจเด้อบ่อ้าย
อืม
<laughs> ถ้าอันย่างไปนี่เพื่อสิได้ขายนี่อีกก็พอแฮงได้นี่เนาะ
พอเอง
จักสิได้เข้าบ้านจักโมงเนาะ
บ่อยากคำพุ่นนะ
อืมค่ำมืดพุ่นแหละเนาะอ้ายเนาะ
เออ
โอ้ ขายแต่ในมื้อนี่ก็เพื่อเข้าบ้านนี่จักโมงอ้าย
คำ ห้าห้าสี่โมง หกโมงเพื่อสิย่างฮอดพุ่นกลับมาอีก
โต โตโตมื้อนั่นบ่
เออบางมือ
ป๊าโตเจ้าออกมาแต่บ้าน
บ้านโรงเรียนตอนนี้ตอนนี้ฮอดฮอดในหลักป้ายแล้ว
เก้าโมงเนาะ อ่าเจ้าออกมาแต่บ้านน่ะเก้าโมงแต่วันนี้เจ้าเลาะขายเพื่อจะเข้าไปหากลับมือบ้านนี่นั่นสี่ห้าโมงแลง
เออ เออสี่ห้าโมงแลง
อ๋อมันขายยากปานนั้นบ่อ้ายหน่อไม้น่ะ
เออขายยากแล้ว
แต่ว่าขายก็บ่ได้แพงเนาะ
เพื่อจะเพื่อจะเขาซ้ำชื่อบ่แห้งอีก
แค่ถุงละสิบพันนึงเนาะแต่ว่าคือว่าในพี่น้อย
อืม
อ่าอาชีพค้าขายนี่หนึ่งมากะหน่อไม้ก็หลายช่วงนี้เนาะ
อืม <coughs>
ถ้าไปนั่งขายอยู่แบบคือแม่ค้าอยู่นั่นมันขายบ่ได้บ่อ้าย
บ่ได้เฮา มือมือทาแค่นั้นแค่เราทากไป
อืมเพราะว่านั่งนั่งท่า
มันเฮิง เพื่อเพื่อเขาดึงมาเพื่อจะเข้ามาประชื่อบ่แห้ง
โดย
ยังไง
เอาง่ายๆสานั่งท่าคนมาซื้อน่ะจักมื้อใดเพิ่นสิมาซื้อซอยเนาะ
เออ เออจริงๆบ่ได้
เออรอท่าบ่ได้เราต้องย่างเลาะขายเลย
มันประจักษ์ เฮาต้องย่างก่อนย่างปลาไข่
โอ้ แม่นเนาะ แบบนี้นี่มีเปอร์เซ็นต์หลายกว่าเนาะเนาะหาเลาะขายตามหมู่บ้าน
อืมนี่
อ่าย่างไปแบบนี้พี่น้องเอ้ย ย่างเข้าในเฮือนปึ๊บอ่าซื้อหน่อไม้ซอยนี่เด้อจังซี่เนาะเนาะ
อืม
อ่าถุงสองถุง อ่าถึงเทื่อเจอเฮือนแบบว่าเพิ่นกำลังอยากกินตอนเที่ยงตอนหยังพอดีเนาะ
อืมพอดีเอาพอดีเขาพอดีเอาเขาพอดีเอาหมด
เฮาก็สิได้ขายเลย อืม แม่นๆๆเนาะ อ่าส่วนหลายก็มีแต่ ตั้งเนาะ
เออ
ตั้งแล้วก็นั่งท่าคนมาซื้อ แต่อ้ายนี่
เพื่อที่นั่งเพื่อที่นั่งท่าเข้ามาชื่อมาปีปีแล้วยังยังไม่เขามาชื่อ
โอ้
อย่างนี้ไหนให้เขาเลาะขาย
ดูอัน อันนี้เฮาเลาะขายไปเรื่อยๆเนาะนึงเทื่อ
เลย
พ่อแบบนี้แล้วเนาะ
อืม
อืม ก็เมาเบิดพอดีเลย อืมดูๆป้าสะโอเคนะสะอ้ายเนาะอ่าถือว่า อ่าเฮาเมาไปเลยแต่เฮาสิเอาเงินให้เจ้าเด้อเป็นจำนวนทั้งหมดน่ะแปดสิบของเจ้าเนาะ อืมอ่าอ้ายอ่ะ เจ้านุ่มอ่าโอเคพี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิอ่ามอบเงินจำนวน อ่าหนึ่งแสนกีบเลยพี่น้องให้อ้ายเพิ่นพี่น้องเนาะอ่าอ้ายจ้อยพี่น้องเอ้ยอายุเพิ่นก็จักเท่าใดว่าซั่นบ่ฮู้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
อืม
เด้อเด้ออ่าแล้วก็นมหนึ่งแพ็คได้เด้อ เด้อเด้ออ่ะพอได้อันดูดกินน้ำทางเมื่อพอมีแฮงได้เด้อ
ขอบใจ
เด้อเด้ออ่ะเป็นกำลังใจให้ได้เด้อสู้ๆเด้อ
อืม
เด้อเด้ออ่ะจังไดก็เดินทางก็ให้ระมัดระวังเนาะรถล่างได้เด้อ
เลย
เด้อเป็นกำลังใจให้เนาะเนี่ยไปซุมื้อหาน้ำหมอกน้ำไม้กันเนาะ โอ้เลี้ยงลูกน้อยพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็ลูกก็ปีกลัว เมียก็อยู่บ้านพุ่นแหละอยู่นำกันสามคน อืมโดยโดยอยู่บ้านดงหมึกยางอยู่บ่อ้ายจ้ะว่า
อยู่บ้านโรงยาง
ดงหมึกยางพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยโดยโดย อืมป้าสะโอเคเด้อสะอ้ายเด้อเดี๋ยวเฮาสิ
เออ
อ่าขอตัว
อืม
ดูดูอ่ะเนาะขอบมุกขอบใจหลายๆเนาะ
ขอบใจ
เจ้าเจ้าเจ้า
เออไอ้คุยยังครับ
โอ้ยเนาะ นะโอเคเนาะบัดนี้เนาะอ้ายเพิ่นก็สิให้อ้ายเพิ่นกลับเข้าบ้านเข้าซ่องบัดนี้พี่น้องเอ้ยเมาเบิดแล้วเนาะ โดยป้าโตเนาะอ่ะบ่เป็นหยังไงบ่เป็นหยังเนาะ อ่าเพิ่นก็เก็บใส่รถล่างพี่น้องเอ้ย อ่า โอ้โต กี่ดอนี่เนาะ ไม้คานนี่ก็ถือว่าเป็นไม้คานพิเศษด้วยนะนี่เนาะ เฮ็ดเองว่าไม้คานเจ้านี่ไอ้
เออ
ในเฮือนมีกินอยู่บ่ไอ้ หน่อไม้นี่เขาลืมถาม
มีมี
มีอยู่บ่
มี
โอ้คันว่าบ่มีเขาสิเอาให้เจ้า
บ่มี มีเฮาหาเอง
โอ้มีอยู่เนาะ โอ้ โดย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  ป้าสะโอเคเนาะสะอ้ายเนาะ โดยเอาอย่าลืมลงเด้อ ได้ได้ได้อ้าวเจ้าฮะไว้โอกาสเดี๋ยวทั้งเทื่อได้พ่อหน้าพ่อตากันไหมเนาะ อ่าระวังเด้อเด้อคำทาง อ่าโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะง่ายเป็นกสิกลับบ้านในลาบัดนี้พี่น้องเอ้ย อ่าพอดีบ่เสียงกับทีมงานพี่น้องเอ้ยกับบ่จันบ่บุญ อ่าว่าสิเดินทางขึ้นไปเมืองพีนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็มาพบมาเจอกับอ้ายเพิ่นพี่น้องไอ้จอยพี่น้องเนาะอยู่บ้านดงหมักยางพี่น้องเอ้ย อ่าเพิ่นกำลังหาบหน่อไม้ตอนต้นๆมาแต่ปู้พี่น้องเอ้ยประมาณอ่าหนึ่งกิโลจากบ้านเพิ่นมาพี่น้องเนาะ หาขายหน่อไม้ ได้เงินซื้อข้าวโล ป่องนี่แหละพี่น้องเอ้ยโลละ หกพัน กีบเปอร์เซ็นต์พี่น้องเนาะอยู่แถวนี้ก็ถือว่าถูกเลยพี่น้องเอ้ย อืมเลี้ยงลูกน้อยเนาะลูกแล้วก็ปีกว่าๆเนี่ยพี่น้องเอ้ยอยู่นำกันสามคนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าถือว่าเราก็เป็นเสาหลักเสาแรง ก็ว่าได้พี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ถือว่ารับผิดชอบในครอบครัวนี่ อ่าสุดๆเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะทุกมื้อเลยเราหาหน่อหมกหน่อไม้มาขายพี่น้องเอ้ย อ่าถ้านั่งขายเนี่ยมันขายบ่ได้เราอะ ต้องหาแบบนี้เดี๋ยวพี่น้องเนาะไม่คานเราเนี่ย หาเราขายตามหมู่บ้านตามเพื่อนตามซ่านนี่แหละพี่น้องเอ้ยได้ อ่าเพื่อที่เข้าบ้านกับสี่ห้าโมงแรงพุ่นแหละพี่น้องเนาะ อ๋อ ถือว่าสุดๆเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีมื้อนี้ก็มาพบมาเจอกับบ่เสียงกับเมาซอยอ้ายเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย เป็นจำนวนแปดสิบพันกีบเนาะถุงละ สิบพันก็คือแปดถุงพี่น้องเอ้ยบ่เสียงกับเมาซอยอ้ายเพิ่นเลย อ่ามอบให้ทั้งอ้ายเพิ่นหนึ่งแสนกีบพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าเกินสามพันแล้วก็ อ่ามอบนมนำพี่น้องเอ้ยเนาะให้อ้ายเพิ่นพอได้อยู่ได้กิน ในการเดินทางเข้าบ้านพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิบ่มีแฮงเพิ่นเนาะข้าวเช้ายังบ่ทันกินอยู่ เลย นะก็โอเคสำหรับพี่น้องเนาะสำหรับอ่าเคสนี้ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องเนาะสำหรับครอบครัว อ่ามีลูกน้อยพี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องเนาะอ่าเงินจำนวนทั้งหมดทั้งมวลนี่พี่น้องเนาะที่บ่เชียงได้อ่าซื้อซอยสนับสนุนอ่าทาง อ่าอ้ายจอยภายในมื้อนี้พี่น้องเนาะเป็นเงินของทางอ่าแม่ใจดีพี่น้องพี่น้องเนาะอยู่ทางอ่าอิสตอรี่พี่น้องเอ้ย อยู่ทางต่างประเทศผู้ใดพี่น้องเนาะเป็นเงินของทางแม่นางพี่น้องเอ้ยโดยบ่เชียงก็ขอขอบบุญขอบคุณทางอ่าแม่แม่นางและภายในครอบครัวเด้อเนาะที่ให้การสนับสนุนซอยอ่าคน อ่าทำมาค้าขายตามถนนหนทางช่วงในยามอ่าฤดูลงไร่ลงนาพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็ขอให้ทางแม่นางอยู่ทางเอสตอรี่จงอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สมมุ่งมั่นปรารถนาเด้อเนาะสาธุพี่น้องเอ้ยฮะโอเคพี่น้องเนาะบ่เสียงก็สิได้ขอตัวเดินทางอ่าไปต่ออีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นไปเมืองพีนพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยถือว่าหนทางยังอีกยาวไกลพี่น้องเนาะอ่าพาผลมานี่ก็จักสิเป็นจังไดอีกบัดนี้พี่น้องเอ้ยอ่ะโอเคพี่น้องเนาะจังไดก็บ่เสียงก็สิลาไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้องเฮากันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะสบายดี